ว่า ปัญหาทุกอย่างในโลกใบนี้ มันเริ่มต้นจากความที่เราอะ ไม่สามารถสื่อสารกันได้ ทุกคนสื่อสารคนละมุม แต่ด้วยหรือแกนของแต่ละคนอะมีความรักต่อกัน แล้วก็ทำให้ พยายามสื่อสารในผ่านประสบการณ์ ผ่านความคาดหวัง ผ่านแง่มุม ผ่าน การเฝ้ามองและการตัดสินของตัวเรานี่แหละ จากปมเริ่มต้นคือความรักที่อยากจะส่งมอบให้ แต่ประสบการณ์ต่างๆ ความคาดหวัง การตัดสิน แล้วก็สิ่งที่โหยหา มันโปรเจกต์ออกไปที่อีกคนหนึ่งอะกลายเป็นความก้าวร้าวรุนแรง ความเครียด ความกังวล หรือแม้กระทั่งมันไปไม่ถึงอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นการ disconnect ไป แล้วก็ทำให้เราแบบ อยู่ในห้วงความคิดแบบลอยๆไป เกิดภาวะซึมเศร้า เกิดภาวะ ท้ายที่สุดก็มีการตอบสนองของร่างกายที่มันแบบ จัดการไม่ได้ระบบประสาทอัตโนมัติมันไปสั่งการให้หัวใจเต้นรัว หัวใจเต้นผิดปกติ เหงื่อออก ปวดข้อ หรือมีอาการเป็นลมวิงเวียนศีรษะไปก็ได้ แล้วถ้ามันมีภาวะเหล่านี้เราจะคลี่คลายยังไง ว่าแบบคนที่ทำงานหนักเกินไปไม่ได้ผ่อนคลายหรือพยายามแบบ เป็นคนที่มีความสามารถในการคิดหลายเรื่องพร้อมกัน แล้วสามารถที่เคยสามารถที่จะจัดการเป็น natural flow ของตัวเองได้อะทำให้ไอ้นู่นก็ได้ไอ้นี่ก็ได้ วันหนึ่งมันไม่ได้นะคะ มนุษย์อะศักยภาพของมนุษย์กับการพักผ่อนแล้วก็การแบบ balance ให้พลังงาน ซึ่งอยู่ในพื้นที่จำกัดมากๆเลย ต่อให้เราอ้วนมากมันก็ไม่ได้ขยายไปเต็มโลกใบนี้แต่สิ่งที่เราแบกเอาไว้ในตัวเราอ่ะมันคือโลกทั้งใบเลยแอนก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าชวนมาคลี่คลายแล้วปล่อยให้สิ่งต่างๆ มันค่อยๆลื่นไหล ไปทีละเล็กละน้อย มาในช่วงที่ผ่านมานอนตีหนึ่งตีสองแล้วตื่นตีสามตีสี่มันเป็นเรื่องธรรมดามากเลย ขอชวนให้ พยายามคลี่คลายทุกอย่างให้ได้ค่ะ แล้วเซตระบบเวลาใหม่ นอนให้ได้4 ทุ่ม5 ทุ่ม มันเป็นไปได้ยาก พี่อะนอนได้เที่ยงคืนตอนเนี้ยจากตีหนึ่งตีสอง แต่สิ่งที่ต้องทำคือต้องปิดเครื่องมือสื่อสารจริง ๆ แล้วนอนในห้องที่เย็นพอประมาณ และ แสง มืดสนิท เพื่อให้ร่างกายผ่อนคลายทำอย่างนี้มาได้หลายวันแล้วค่ะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คิดว่าน่าจะหลับไปประมาณเที่ยงคืนกว่าๆแล้วตื่นมาตอน8โมงประมาณเมื่อเช้าตื่นมา8โมง9นาที8ชั่วโมงรวดเลยจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตื่นไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าไม่ได้ตื่นไปเข้าห้องน้ำทำอย่างเงี้ยได้มาหลายวันแล้ว การอักเสบเนี่ยอะไรที่เรียกว่าการอักเสบบ้าง แล้วการอักเสบเรื้อรังคืออะไร จริงๆแล้วคำนี้มันมีคู่กับคำว่า tiredness syndrome คือการเหนื่อยเรื้อรัง แอนเจอศัพท์คำนี้ประมาณปี 2555 มันเป็น ภาวะที่ บันทึกพลังงานที่ติดขัดในร่างกายเนาะ แล้วก็สามารถตรวจจับได้จากการกระเพื่อมของเซลล์ในร่างกายเป็นคลื่นความถี่ที่ตีความออกมา ว่าร่างกายที่ไม่สบายปวดขาปวดตัวเลือดไหลเวียนไม่ดีพลังงานไม่เสถียรไม่สมดุลเนี่ย มันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง มีศัพท์สองคำที่เห็นมาอยู่เรื่อยๆในหลายๆคนที่มาปรึกษาเรื่องปัญหาสุขภาพผ่านการอ่านคลื่นความถี่อะค่ะ เขาก็มักจะมีภาวะที่เรียกว่า chronic inflammation การอักเสบเรื้อรังซึ่งการอักเสบเรื้อรังเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างเช่นอาหารการกินการโอเวอร์โหลดน้ำตาลการกินน้ำตาลเยอะเกินไป ซึ่งทุกวันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วค่ะว่าการกินน้ำตาลเยอะมันทำให้เกิดการอักเสบในส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่สามารถได้รับวิตามินเพราะว่าเลือดที่ควรจะทั้ง carry พาทั้งออกซิเจนแล้วก็วิตามินไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายทั้งระบบประสาททั้งระบบเนื้อเยื่อเส้นเอ็นอวัยวะต่างๆมันได้ไม่เพียงพอมันก็เลยทำงานได้ไม่เต็มที่ใช่ไหมคะพอการทำงานได้ไม่เต็มที่ปุ๊บมันก็เลยเกิดการอักเสบเกิดขึ้น แล้วการอักเสบตรงนี้มันเกิดขึ้นอย่างเงียบๆเป็นภัยเงียบเนาะเราไม่รู้เราก็ยังใช้ชีวิตแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆค่ะโหลดไปด้วยการกินอาหารหวานน้ำตาลการกินของทอดของมันอาหาร ultra processed food การ เขาเรียกว่ามี deficit มีการบกพร่องในเรื่องของการนอนวันนี้นอนน้อยแบบขอเที่ยงคืนแล้วกัน ยังไม่ได้อีกงานเข้าเป็นตีสองแล้วกัน การนอนหลับมันก็ ขาดดุลการนอนหลับไปเรื่อยๆเราติดหนี้การนอนหลับของร่างกายเราซึ่ง ถามว่าทดแทนได้ไหมการนอนดึกหนึ่งคืน ต้องไปนอนในภาวะปกติ4 ทุ่มเนี่ยถึง8 คืน แล้วคิดดูว่ามันเป็นไปได้เหรอในชีวิตเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าให้ไปอยู่สู่จุดนั้นเลย ความเครียดก็พอนอนไม่พอหรืออาจจะเป็นความเครียดเลยทำให้นอนไม่พอก็ได้แล้วความเครียดในที่นี้อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะมันไม่ใช่ความเครียดที่ เกิดจากการ ไม่ได้ดั่งใจหรืออะไรนะมันเกิดจาก stress body stress ก็ได้การใช้งานหนักเกินไป ความพยายามบางคนแบบ addict to การทำงานมันสนุกสนานร่าเริงเบิกบานอย่างเงี้ย พอทำงานต่อเนื่องเรื่อยๆหรือไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ให้พลังงานมันเคลื่อนไหวไปอ่ะ มันก็เกิด stress หรือเกิดความ เขาเรียกว่าอยู่มันเป็นภาวะที่ไม่สมดุลดีกว่าพอแปลเป็นศัพท์ภาษาไทยแล้วมันแบบจำกัดมากเนาะ มันเกิดภาวะไม่สมดุลของพลังงานไม่ balance ของร่างกายจิตใจระบบการพักหรือระบบการสู้ active กับผ่อนคลายมันไม่สอดเขาเรียกสอดประสานกัน ก็เลยทำให้เกิด stress ภาวะ การติดขัดของพลังงานในร่างกายและจิตใจค่ะ และสุดท้ายก็คือมีลำไส้แปรปรวนหรือว่าเป็นลำไส้ guts คงเคยได้ยินคำนี้ มันคือลำไส้เป็นสมองที่สองของร่างกายคือจริงๆแล้วมันคือระบบการสั่งการอัตโนมัติจากสมองมาสู่ลำไส้อะมันทำงานสะท้อนกลับหากันอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นแล้วเวลาที่เราใช้ความคิดเยอะๆแล้วนอนไม่พอการทำงานของลำไส้ มันก็แปรปรวนไปด้วยสังเกตสิคะพอถ้าคุณนอนดึกตื่นเช้ามาคุณก็อาจจะแบบมัทฉะหนึ่งแก้วร้อนๆกาแฟหนึ่งแก้วแล้วก็จบไปแค่นั้น แล้วก็ยังไม่อยากทานอะไรเพราะว่าร่างกายมันยังไม่ตื่นใช่ไหมทีนี้พอเราไม่ได้ทานตามเวลาที่น้ำย่อยมันผลิตมารอ หรือว่าไม่ได้ฝึกร่างกายให้มันดีมากมากพอ ท้ายที่สุดแล้วมันก็จะทำให้เกิดลำไส้แปรปรวนแล้วก็กลับไปสู่ภาวะความเครียดในร่างกายการไม่ย่อยอาหารโอ้ยสารพัดอย่างเลยเพื่อนๆทีนี้ในเรื่องของความเครียดกลับมาคุยเรื่องของความเครียดก่อนความเครียดเนี่ยพอเวลาที่สมองเราทำงาน อย่างเร็ว หรือมีภาวะที่มันจะต้องตอบโต้อัตโนมัติอะมิกดาลาทำงาน เลยแล้วมันก็ส่งสัญญาณการตื่นภัยให้กับส่วนอื่นๆของร่างกายฮอร์โมนที่ถูกหลั่งออกมาไม่ว่าจะเป็นอะดรีนาลินหรือว่าเป็นคอร์ติซอลก็เป็นฮอร์โมนที่ไปกระตุ้นการสั่งการของระบบประสาทอัตโนมัติอีกทีหนึ่งเช่นหลั่งกรดที่มากเกินไปทำให้เลือดเป็นกรดทำให้ มีภาวะกระเพาะอาหารอักเสบหรือมีภาวะการอักเสบตามข้อต่างๆแล้วถ้าคอร์ติซอลกับอะดรีนาลินมันหลั่งออกมามากเรื่อยๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือภาวะ autoimmune ด้วยนะคะฝั่งก็คือ HPA axis พอเวลาที่เรามีความเครียดเกิดขึ้นเนี่ยการทำงานของต่อมไร้ท่อนะคะไฮโปทาลามัสคืออยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะพอดิบพอดีเลยมันทำงานแบบแปรปรวนรวนค่ะก็จะทำให้ ไฮโปทาลามัสเนี่ยเกิดความไม่ balance ก่อนพลังงานคั่งอยู่ตรงนั้นมันจะส่ง ไฮโปทาลามัสมันจะอยู่ข้างนอกเนาะ pituitary จะอยู่ตรงกลางเหมือนแบบเมล็ดถั่วแล้วก็มีต่อมไพเนียลอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้ความบีบคั้นบีบรัดอ่ะมันก็ไปสู่ต่อมใต้สมองที่เรียกว่าต่อม pituitary แล้วก็ต่อมไพเนียลซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันใกล้ๆกันมากๆมันมีการสะท้อนของพลังงานแล้ว ต่อมไฮโปทาลามัส pituitary ตรงนี้พอมันเกิดความเครียดปุ๊บมันก็สะท้อนกลับไปที่ต่อมหมวกไตหรือต่อมอะดรีนัลซึ่งเป็นตัวสร้างฮอร์โมนคอร์ติซอล ภาวะต่อมหมวกไตล้า ดิฉันเป็นคนมาก่อนการมากคือเมื่อประมาณอายุ 29 เริ่มรู้สึกว่า ตอนนั้นทำงานได้ก่อนจะหักให้ต้นสังกัดนะ เขาเรียกว่ากำลังการทำงานของเราอะได้เดือนละแสน แล้วก็ หักให้ต้นสังกัดไป ประมาณ 60% ที่เหลือประมาณ 40,000 เป็นเงินที่เราหาจากน้ำพักน้ำแรงและความสามารถของเราเองเมื่ออายุ 29 21 ปีที่แล้ว ทำแล้วแล้วรู้สึกว่า พอมีเงินเยอะแล้วยังไงต่อเราจะไปยังไงชีวิตมันมีแค่นี้หรอมันว่างเปล่ามากๆมันเกิดความกังวลในความว่างเปล่าที่เป็นสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้อะที่เราเกิดความกลัวเราเกิดปัญหาตั้งแต่วัยเด็กที่ พัฒนาการช่วง 0-7 ปีแล้วก็ 8-14 ปีอะมันเกิด อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้พัฒนาการของร่างกายในช่วงนี้มันติดขัดไป ก็เลยพกพาเอาความกลัวความไม่เป็นตัวของตัวเองติดตัวมาหลายๆคนลองเทียบดูว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า แล้วมันก็เลยทำให้เราอ่ะซึ่งควรจะใช้ชีวิตปกติแล้วกล้าทำในสิ่งที่เราอยากจะทำเสียงของจิตใจเราอยากจะทำเราไม่กล้าทำตอนนั้นมันจะเป็นภาวะที่ติดกับกรอบของสังคมแต่ก็มีความขัดข้องอยู่ในใจว่า เราอยากจะทำสิ่งอื่น ไม่เป็นไปตามกรอบของสังคมได้ไหมแต่อยู่ในศีลธรรมทั้งหมดเลยเนาะ แต่มันก็เกิดความไม่มั่นใจเกิดความกลัวว่าถ้าเราตัดสินใจทำตามที่พลังงานของเราเรียกร้องอะ แล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ความคิดต่างๆเหล่านี้อยากจะให้เพื่อนๆนำไป apply หรือนำไปปรับเทียบกับ แพทเทิร์นชีวิตของตัวเองว่าณวันนี้ที่มีความเครียดมีความกังวลมีความเจ็บป่วยต่างๆอะลองย้อนกลับไปดูอาจจะอาศัยพลังงานดีๆของกระบวนกรหลายๆท่านที่เปิดกิจกรรมให้เราเข้าไปมีส่วนร่วมได้แทบจะทุกอาทิตย์เลยนะคะ ซึ่งถือว่ายุคนี้เป็นยุคทองแห่งการเยียวยาและรักตัวเองมากๆแอนรู้สึกว่า เราทุกคนโชคดีมากที่มีกระบวนกรที่มีประสบการณ์แล้วก็ลดวางการตัดสินด้วยมีกระบวนกรหลายๆท่านที่ ปฏิเสธแม้กระทั่งการยึดโยงให้เราไปเห็นเขาเป็นที่ตั้งแล้วก็เห็นว่าเขาคือแหล่งพลังงานที่จะแบบทำให้จิตใจเราเบิกบาน กระบวนการที่ได้คุณภาพและมีเขาเรียกว่าอะไรนะคะมีจริยธรรมมีจรรยาบรรณแล้วก็มีความ เมตตาสูงๆอ่ะเขาก็จะบอกแล้วก็จะตั้งคำถามกลับมาหาเราค่ะว่า เรามองเห็นตัวเราอย่างไรชวนเราไปสำรวจภายในของเราว่า จริงๆแล้วในแต่ละเรื่องราวในชีวิตของเราอ่ะมันเกิดขึ้นเพราะว่า อะไรบ้างเขาไม่ให้คำตอบเราแต่เราต้องมาลงมือทำอันนี้คือนิยามของครูที่ดีมากๆเลยนะคะคือ คุณจะต้องลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองแล้วคุณถึงจะรู้แต่เขาก็คอยเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนเป็นไกด์เป็นกัลยาณมิตรที่เดินผ่านเส้นทางนี้มาก่อนแล้วก็ค่อยๆบอกทางว่าไหนลองแบบนี้แบบนี้สิซึ่งชักชวนเพื่อนๆหลายคนที่อยู่กับเราในไลฟ์ตอนนี้ ถ้ามีความกังวลมีความเครียดอ่ะอยากจะชวนให้ไป เขาเรียกว่าไปเข้ากระบวนการเหล่านี้เร็วๆนี้ในวันที่2พฤศจิกายนนะก็ มีกระบวนการอีกหนึ่งกระบวนการที่ดีคือ into the depth นะคะไม่ได้ debt ที่ไม่ได้แปลว่าหนี้สินนะ <laughs> into the depth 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 ก็คือความลึกชวนเข้าไปทำกระบวนการภายในจาก Awakening Art อันนี้ก็ได้ยินมาว่าเหลืออีก 2-3 ที่เท่านั้นเอง เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีมากๆที่คุณจะได้มารู้จักกับตัวเองโดยไม่มีการตัดสินแล้วมันก็อาจจะ ไปสู่การดับไฟในใจของคุณก็ได้ ไม่ใช่ไฟที่แบบไฟพลังงานชีวิตนะ แต่ไฟที่มันคุกรุ่นที่มันเสียใจที่มันกล่าวโทษที่มันรู้สึก โชคชะตาไม่เข้าข้างฉัน ฉันทำอะไรเจ้ากรรมนายเวรแบบ กระหน่ำจังเลย ท้ายที่สุดแล้วถ้าเผื่อว่าเราเกิด ได้เรียนรู้กระบวนการที่จะมาฟัง แล้วก็กลับมาทำงานกับตัวเราเองอะเราจะเห็น ช่องทางเห็นเครื่องมือในการที่เราจะค่อยๆคลี่คลายแล้วเบ่งบานเติบโตในจังหวะชีวิตของตัวเราเองค่ะ amygdala มีคนถามมาเมื่อกี้เขาถามว่า amygdala ทำอะไร amygdala ก็คือส่วนที่ เป็นเซ็นเซอร์อุ๊ยระวังภัยให้เราภัยกำลังจะมาแล้ว การตอบสนองของร่างกายของเราจากการทำงานของ amygdala คือ ตื่นเต้นหายใจเต้นตุบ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 หายใจถี่รัวเหงื่อออก รู้สึกสั่นสะท้าน ถ้า amygdala ทำงานอยู่บ่อยๆอะค่ะ มันก็จะทำให้เกิดภาวะ การเหนื่อยเรื้อรัง การอักเสบเรื้อรัง ภาวะ ความกดดันที่อาจจะนำไปสู่การอักเสบเช่นโรคหัวใจ อันไปสืบค้นและพบว่าเมื่อปี 54 55 56 อ่ะ อันเป็น panic attack โดยที่ไม่รู้ตัว คือพออยู่ในภาวะที่เครียดมากๆค่ะ ร่างกายมันจะเกิดการส่งสัญญาณมาอัตโนมัติ หัวใจเต้นรัวมาก ตอนนั้นมี Apple Watch แล้ว หัวใจเต้นถึง 122 แล้วก็รู้สึกว่ามันจะหลุดออกมาจากหน้าอกเลยอะ แล้วก็ ทำยังไงดีก็เลยปรับด้วยการ หายใจ ให้ช้าลง เอาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวมารู้เท่าทัน แล้วก็ค่อยๆคลี่คลายสักประมาณ 2-3 นาทีอะค่ะ การหายใจมันก็จะกลับมาเป็นปกติ แล้วการเวียนหัวการตัวสั่นหรือการมือเย็นหรือการแบบ สั่นสะท้านอยู่ภายในไม่ใช่ภายนอกเนาะ มันก็จะค่อยๆคลี่คลายแต่ว่า ประเด็นปัญหามันไม่ได้ถูกรื้อออกไป อันนี้ก็ต้องกลับมาสู่กับการทำงานกับตัวเราเองอีก วิธีการทำงานกับตัวเองอาจจะเริ่มต้นด้วยการ์ด Oracle ก็ได้ เริ่มต้นจากการวาดภาพก็ได้ เริ่มต้นจากการปลูกต้นไม้ จัดดอกไม้ หรือไปออกกำลังไปเดินเล่นไปผ่อนคลายทำอะไรก็ได้ให้เราอะ เอาสิ่งที่มันจดจ่อออกไปจากตรงนั้นก่อน แล้วค่อยๆนำตัวเราเข้าไปสู่กระบวนการการเรียนรู้ฟื้นฟู แล้วก็จัดการอย่างเป็นธรรมชาติกับตัวเราเอง แล้วทุกคนในทุกๆเรื่องราวอ่ะมันมีทางเลือกเสมอ แล้วก็คุณครูที่แอนนับถือท่านหนึ่งก็จะพูดอยู่เสมอว่าคุณครูของท่าน ก็คือซาเทียเนาะคุณครูท่านนี้เป็นกระบวนกรไปเรียนซาเทียมาแล้วท่านก็บอกว่า หรืออาจารย์สอนศิลปะมั้งบอกว่า ถ้าเรามีแค่สองทางเลือก สิ่งนั้นไม่ได้ถูกจัดว่าเป็นทางเลือก ทางเลือกจะต้องมี3แบบมากเป็นต้นขึ้นไปเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นทางเลือกคือเราพยายามหาให้ได้มากกว่า2เป็น3มันถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีทางเลือก และในชีวิตจริงๆแล้วมันมีทางเลือกเสมอค่ะ เพียงแค่ว่าเราจะเปิดใจที่จะมองเห็นเอาความกลัวออกไป